สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แฟนคลับทุกท่านเลยจ้า ตอนนี้อาบน้ำแล้ว อาบน้ำเตรียมตัวออกกำลังกาย อาบน้ำด้วยแชมพูนะคะนี่ เอาบนสูง เป่าสูง เป่าสูงมังนะโม เบิ่งไง จากว่าคันหยัง เอาบนสูง มึงนี่ มึงนี่ อ่ะ มึงเบิ่ง เบิ่ง ไม่ดื้อเลยสักนิด มีการขู่อีก กลัวเจ็บ กลัวโดนพ่อตีต้องร้องไว้ก่อน คางหมูเริ่ม คางหมูหายแล้วค่ะ คางหมูหายแล้วนะครับ เป่าสูง เป่าสูงมึง ไอ้แม่มามึงคางหมูมึง เป็นคางหมูหายหรือยัง หายแล้ว หายแล้ว เอ้ย ถือกล้อง
เห็น
เนาะ
นี่
ถ้ายาเหลืองให้บัดนี้หายแล้ว
แฮ่ จะดิ้นไปเลย
ตาตีสุดเท่เด้ค่ะนี่ มันเขี้ยวไหมคะนี่ ขัดง่ายให้เนี่ยเอ้ยจะขี้ดินเลย เอาดินขัดออกเมือง มันจะเก็บขาเก็บเคียงอะนะ ลิ้น
เอานั่น
พ่อจ๋าตีเด้
เออ ดิ้นให้เลย
เสียงไล่ไผโทรศัพท์คือจังยินได้ข่อย
ไปเลย เดี๋ยวไปหาเอา
สร้างเพิ่นบ่ฮู้เล่นดินเนาะ โอ้ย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 เบิ่งแน่เบิ่งแน่เอา เบิ่งแน่เบิ่งแน่เอานอนลงนอนลง <laughs> ดูเอาเลยค่ะนี่ สาเหตุนี้ทำไมพวกคุณต้อง มัดข้อ มัดขา ขนาดมัดแบบนี้ก็ดีแล้วโอ้ยถ้าให้อาบนี่นี่เนาะ เย้ มึง ต้องโดนดุค่ะนี่โดนดุ ถ้าบ่ดุบ่ได้ค่ะนี่ นอนเล่นขี้โคลนเนี่ยนานนานเสียข้อสิขาด เอาให้ใส่กะละมังให้กินหน่อย หลุดปุดมานี่ตัวใครแล้วก็ตัวมัน เอ๊ะ เบิ่งแต่จะเว้ายากถึง นั่นนั่น ขนาดมีของกินนะคะนี่ เอาเอาเอา เอา พ่อเอ้ยพ่อเอ้ยมาแล้วมาแล้วงาสิหักงาสิหักลุกขึ้นลุกขึ้น ลุกขึ้น เอ๊ะ
นี่
นิ่ง เอาอย่างก่อน
โอ้ย
เปียะ เดี๋ยวแจกขนมเปียะซะเลย
เอาน่ะ
น้ำเมนเวลาจะมานอนลิ้นตุ่มเลยนะโม
เอาน่ะเอานี่ ฮะ โอ้โหดีดิเอา นี่ถ่ายก่อน เอา
หืม
เข้าถ่ายก่อนเอานี่